แต่งงาน หลังจากที่ถูกหวานใจไฮโซดีกรีเศรษฐีเมืองลาวอาโล่คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเนื่องในวันครบรอบรักหนึ่งปีเต็ม ล่าสุด ศิลปินลูกทุ่งสาวเสียงหวานธัญญาดาราพัฒวินันท์หรือธัญญ่า อาร์สยามและอาโล่ก็ได้ถือฤกษ์ดีฤกษ์มงคล ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าพิธีมงคลสมรสตามประเพณี ซึ่งจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายอบอุ่น โดยมีเพียงญาติผู้ใหญ่จากทั้งสองฝ่าย และเพื่อนพ้องคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมกันนั้นภายในงานคู่บ่าวสาว ยังได้ประกาศข่าวใหญ่สุดเซอร์ไพรส์ที่เก็บมานานกว่า สาม เดือนนั่นก็คือณเวลานี้ธัญญ่า อาร์สยามกำลังตั้งท้องลูกคนแรก ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ต้องเก็บเป็นความลับก็เพราะทั้งสองครอบครัวมีความเชื่อในเรื่องเคล็ด และด้วยวันนี้เป็นวันดีเป็นโอกาสที่เหมาะสม จึงอยากแจ้งข่าวกับทุกคน เพื่อให้ได้ร่วมกันแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา นอกจากนั้นแล้วธัญญ่า อาร์สยามก็ยังบอกอีกด้วยว่า หลังจากนี้จะมีการจัดงานฉลองวิวาห์และเชิญเพื่อนๆทุกคนมาร่วมเติมเต็มโมเมนต์ความสุขกันอีกครั้ง ส่วนในภาคของการทำงานเจ้าตัวก็ยังคงยืนยันว่าแฟนๆทุกคนจะได้เห็นเธอในบทบาทอื่นๆบนหน้าจอมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน